เห็นพี่อ้วนเนี่ยเดินผ่าน2-2ค่ะฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะคะระหว่างตะกับยักษ์เจอกับน้องเอกับ เจอกับน้องเอแล้วก็รุดนะคะ เอกับรุดนะคะของตะนางรองนะคะเคยอยู่ที่นี่1-0เอเสิร์ฟ สนามปากน้ำนะคะ สนามซ้อมของเจ้ากรเลยนะคะชนะไปด้วยสกอร์ค่อนข้างที่จะเบียดนะคะ ค่อนข้างที่จะเบียดนะคะ
บอกเขาเลยว่าเล่นการพนันไม่เป็น
ออก0-1ค่ะเฟส7เตะหรือเตะ ไม่เฟส7วันนี้เหรอไม่รู้เหมือนกันเด้ วันนี้เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชาเส้นชัย13แต้มนะคะวันนี้1เท่ากันค่ะยักษ์เสิร์ฟโอ้ยเรียบร้อยไหมโอ้โหเสิร์ฟยังดี เตะดีนะคะสำหรับ A นะคะ1เท่ากันค่ะ ฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะคะ ยักษ์ขุนโจรมวยป่าเสิร์ฟ1เท่ากันค่ะ เสิร์ฟโอ้โหน้ำหนักดีเลยแหละ เตะดีนะคะลูกนี้ต้องให้ เอนะคะ1เท่ากันค่ะ
โอ้โหมึง ลืมกูเลยนะ ลืมกูเลยนะ ลืมกูเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่มีทักทายกันเลยนะ
ทำไม1เท่ากันค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันมีคู่หู
แต้มนะแต้มนะ ตา
พันหนึ่งไง ไปไม่คู่เองนะโอเค ไปด้วยกัน
4 วันนะคะ โอ้โหลูกเสิร์ฟ ลูกเสิร์ฟทำงานนะคะสำหรับยักษ์นะคะ โอ้โห เฉียบมาก เสิร์ฟดีกว่าเสียนกแล้วหนึ่งนะ โอ้โห โอ้โห เสียนกถ่ายทอดวิชามายังไงนี่ ถ่ายทอดวิชามายังไง4 ต่อ 6คนเยอะมากเลยในกล้องอ่ะเอา ยักษ์นะคะเสิร์ฟเสียคุณโจสู้ๆขอบคุณคุณดำมหาการมากเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์เนาะ ดึกขนาดนี้ยังดูว่าถือว่า FC จริงๆแหละนะคะ ปกติหลับไปแล้วคอกนะถ้าเน็ตอยู่บ้านก็หลับนะ1-4นะคะ A เสิร์ฟเสียนะคะ4-1ค่ะ เอ้า พี่ป๊อปสวัสดีค่ะ น้องเอเสิร์ฟนะคะลูกนี้4-1ค่ะ เสิร์ฟดีนะเนี่ยเอาจริง เสิร์ฟดีมากเลยนะเนี่ย แวบดีแวบดี มากนะทุกคนนิสัยดีมากๆคนหนึ่งเลย4-1ค่ะ ดี เข้าช่องนะคะ ไม่ได้เป็นทหารยักษ์ไม่ได้เป็นทหารใช่ค่ะยักษ์สะพานสีถูกต้องนะคะแต่ก่อนยักษ์ไปทำงานอยู่ที่ชลบุรี ยักษ์เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ 100% นะคะมาจากอำเภอประโคนชัย อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มียักษ์ระยองบอกครับแต่ก่อน5-1นะคะ โอ้เตะแรงเตะน้ำหนักดีมากสำหรับ A นะคะ1-5ค่ะ5-1ค่ะตรงข้ามก็จะเป็น A กับรุทนะคะ ทัดเน็ตไหมไม่ทัดนะคะลูกนี้ โอ้โหลูกนี้เข้าช่องไปเกี่ยวซ้ายขึ้นมาได้เตะลูกนี้ข้ามนะคะเกือบไม่ข้ามนะแต่พัดเน็ตลงดีมาก เข้าซ้ายง่าย ยกซ้ายด้วย ยกซ้ายด้วยนะ ดันเข้าหัวตะนะคะ ยกสกอร์ยังไม่เดินนะคะ โอ้โห ดีพูดปุ๊บมาปั๊บเลย พูดปุ๊บมาปั๊บเลย แต้ม
6-1
6-1เป็นไง ยกมา อุ้ย อะไรเนี่ยนั่งฟังเพลง ปัญหาน่าจะลูกเสิร์ฟยังไม่เดินนะคะทุกคน โอ้ challenge สวัสดีค่ะคุณกัปตัน นะ โอ้โหลูกนี้เรียบร้อยเลย โอ้
7-2
7-2 ดี ไม่ได้ขยับเลยนะคะลูกนี้ลูกเสิร์ฟโอ้โหยักษ์ มันดีมากเลย ซ้อมทุกวันเลยนะ
ต่อ2
นอกจากไม่สบาย8-2นะคะยักษ์เสิร์ฟนะคะ ลูกนี้
2-8
2-8ค่ะ น้องเอเสิร์ฟนะคะลูกนี้ปึ๊บ เข้าซ้ายยกขวา ดี เต็มค่ะ8-2น้องยักษ์เสิร์ฟ โอ้โหมีหยอดด้วยนะคะลูกนี้หลอยหยอดนิดนึง ลูกดี2-8ค่ะ เอปากน้ำเสิร์ฟ หยอดใส่ยักษ์ เข้าหลังเท้าแล้วแป๊ดออกขวาไปเลยนะคะ แป๊กออกขวาไปเลยนะ
3-8
3-8ค่ะ
ก็ดี
โอ้โหลูกนี้เกือบไม่ข้ามนะ เสิร์ฟนะคะ8-3
8-3
ยังไม่ถึงคิวเสียม่วงนะครับ คนแก่ต้องเก่งตอนหนุ่มๆนะ ไปเอาเจ้าเองปักเขาให้อยู่ถอยไหมยังอยู่เอาเปิดไป ยกเข้าไป ปัก โอ้ย นกบุรีรัมย์ก็
เรามาดูเกมเสิร์ฟน้องเอนะคะ
3-8
3-8ค่ะ เตะตามลายเลยนะคะตามลายเลยยก8-3ค่ะยักษ์เสิร์ฟนะ
ก็ดี
แต่ก็ดีนะคะลูกนี้ครับสวัสดีค่ะ แต่ก็ดีนะคะทุกคน แล้วนี่ ยักษ์เปิดเสียนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับค่าย ปากน้ำนะน้องเอเสิร์ฟดีนะคะลูกเมื่อสักครู่
4-8
4-8 ได้ไปสักแต้มสองแต้ม เสิร์ฟไปแล้วก็ไป
8-4
8-4ค่ะยักษ์เสิร์ฟนะคะ โอ้โหลูกนี้ ไกลนะคะ โอ้โห ตั้งรับไม่ดีนะเสียดายมากลูกนี้เสียดาย โอ้โหแต่ยักษ์เสิร์ฟดีมากนะคะซ้ายเลยนะยกขาสูงมากนะคะสำหรับพี่รุธนะ4-8นะคะน้องเอเสิร์ฟนะคะ ตรงนี้เสิร์ฟเสียนะคะ กะวัดเลยนะคะลูกเร็วมากนะแต่มัน ออกนะคะ8-4โอ้
ช้าช้าไหลเลยเยี่ยมมากช้าเลย
เพื่อแต้มเขาจะไม่เดินนะคะ
พี่ลุกช้าช้าช้าเลย
นี่ไง5-8แล้วค่ะ
5-8
5-8ค่ะลูกเสิร์ฟน้องเอใกล้แบบว่าเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายใช่เพราะแต้มไม่เดินด้วยนะ
เอ๊ะ
ใช่ใช่เหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายนะทุกคู่
ช้าช้า สวยมาก
ได้แต้มนะคะสำหรับทีมงานปากน้ำนะคะ แหมล็อกได้แล้วนะคะทีนี้ต้องเสิร์ฟเดินเกมแล้วล่ะ
ช้าช้าช้าเตะลงไปหนูเตะได้
เตะดีนะคะเตะดีนะคะ ลูกเสิร์ฟโลนลูกนี้ต่ำมากนะคะไม่ข้ามนะคะ
เยี่ยมเพื่อน
เด้ โอ้โห เตะลูกนี้ตะนะคะ ตะไม่มีเกมเสิร์ฟนะคะ น้องไม่มีเกมเสิร์ฟเลยนะคะสำหรับตะนะคะ ออกไป ออกไป8-6 ค่ะ เกมหยอดนะคะยังไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าไม่ใช่ตัวเสิร์ฟหลักเนาะ จะเสิร์ฟน้ำหนักแรงน่าจะดี8-6 ค่ะ นี่นะคะเสิร์ฟแรงเข้าช่องแต่ว่า โอ๊ยแต้มนะแต้มนะ เอ้ยได้แต้มไปแล้วนะคะได้แต้มไปแล้วนะคะ
มาแล้วผมมาแล้วได้แต้มดิ
ใช่ไหมคะป๋า
ผมมาแล้วก็ได้แต้มดิ
รับไม่ได้นะถ้าลูกเตะแล้ว9-6 นะ ลูกนี้โยนลูกต่ำมากใช่โยนลูกต่ำ เสิร์ฟเสียนะคะลูกนี้
9 6
9-6โอ้ย ได้นะยักษ์นะตะ
เรียบร้อยเอ้ยได้แล้วไม่แต้ม
10-6 แล้วนะคะ
ต้องให้ป๋ามาเชียร์
ใช่ค่ะป๋า10-6 ค่ะ ดี 6-10 นะคะ ทันแล้วนะคะลูกหยอดเห็นแล้วนะคะ ลูกหยอดคือเห็นแล้วนะคะ10-6 ค่ะ โอ้โหลูกนี้ อยู่ด้วยนะคะ เตะดีมากนะคะสำหรับน้องเอนะคะ เรามาดูนะคะว่าน้องเอเสิร์ฟไปไหน เลี่ยงเข้าขาขวาตะ ดีเตะตามทางนะคะ เวลาเตะนะคะก็10-6 นะคะยักษ์เสิร์ฟโอ้โหลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้ซ้ายแบบออกมาจากขาคือเห็นเลยมันซ้ายแบบซ้ายมากนะคะ แล้วมันมีการเปลี่ยนทิศทางด้วยนะคะ11-6 ค่ะ ไปดีดข้ามมายังไง ถูกเข่าข้ามมานะคะลูกนี้นะคะเป็นจังหวะนะคะเป็นจังหวะนะต่อ6ค่ะ เกมไม่เกม เรียบร้อย นี่นะคะน้ำใจนักกีฬาเดินตรงมาหารุ่นพี่เลยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะคู่ต่อไปเดี๋ยวไลฟ์สดเลยยักษ์วันนี้เป็นไงบ้าง FC เชียร์อยู่ ฮะ วันนี้ฟุกมากเลยนะคะ <laughs> อ้าวแตะนางรอง ไปแล้วนะคะ <laughs> ตามีอีกเหลี่ยมนะคะทุกคนนี่คู่ต่อไปเลยนะคะ คู่ต่อไปเดี๋ยวเน็ตไลฟ์สดต่อเลยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ